สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มีข่าวมาอัปเดตนะครับ ตอนนี้นะครับทางแอป Messenger ของ Facebook นะครับ ก็สามารถเพิ่มโน้ตได้เหมือนใน IG แล้วนะครับ นี่นะครับ เมื่อเรากดเข้ามาในแอป Messenger ของเรานะครับ เราก็สามารถกดบวกเพิ่มโน้ตได้เลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถใส่อีโมจิแบบนี้ได้นะครับ กดแชร์ไปนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ แชร์โน้ตแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็วิธีการทำนะครับ ให้เรานะครับไปอัปเดตแอป Messenger ของเรานะครับ ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ใครที่ยังไม่ได้อัพนะครับ ก็ให้เรามาทำการอัพให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ แล้วก็สามารถลองเช็คได้เลยนะครับ ว่าสามารถเพิ่มโน้ตได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็สามารถเพิ่มโน้ตใหม่อะไรแบบนี้ได้นะครับ ก็ให้เรานะครับลองไปอัปเดตแอป แล้วก็สามารถลองเล่นได้ครับ ใช้งานได้แล้วครับ